เรื่องนี้ค่ะนับเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนนะคะที่หลายฝ่ายค่ะพากันจับตามองแล้วก็เฝ้ารอคำตอบนะคะสำหรับความสัมพันธ์ของ2ดาราค่ะก็คือคุณวิววรรณรทแล้วก็คุณเจษ เจษฎ์พิพัฒน์นะคะแน่นอนค่ะว่ากระแสเนี่ยโอ้โหลือมาพักหนึ่งแล้วนะคะเรื่องที่ฝ่ายชายเนี่ยดูสนิทสนมกับนางเอกสาวอย่างปรางกัณรันเป็นพิเศษค่ะรวมถึงเรื่องที่สาววิวเองเนี่ยมักจะมีการโพสต์ข้อความคล้ายๆกับว่ากำลังมีปัญหาในเรื่องความรักนะคะก็มีการโพสต์ผ่านทางโซเชียลส่วนตัวค่ะแต่เรื่องราวนี้ค่ะก็ถือว่าผ่านมาไม่นานนะคะล่าสุดเนี่ยเจษเองเจษพิพัฒน์ค่ะก็เลยมีการออกมาให้สัมภาษณ์พร้อมกับเปิดใจนะคะว่าสำหรับเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยก็ตามที่ข่าวออกไปเลยคือเลิกกันจริงๆจากการคุยกันเนี่ยเหมือนความสัมพันธ์ของทุกคู่นั่นแหละมีความสุขมีความทุกข์ปนกันไปแล้วก็มีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันมีเรื่องที่เห็นต่างกันซึ่งก็พยายามปรับเข้าหากันมาเรื่อยๆสองคนเนี่ยก็พยายามกันอย่างเต็มที่แล้วที่จะอยู่ด้วยกันให้ได้ซึ่งแน่นอนว่าเต็มที่ทั้งคู่เหมือนมันถึงจุดที่ถ้าปรับเกินกว่านี้แล้วอ่ะมันจะเป็นการเอาเปรียบอีกฝ่ายหนึ่งละซึ่งมันเป็นปัญหาที่เหมือนว่าคุยกันมาตลอดคุยกันมานานมากสุดท้ายเราทั้งคู่ก็เลยจบกันด้วยดีไม่ได้มีการทะเลาะกันแต่อย่างใดแล้วก็ไม่มีเรื่องมือที่3ตอบได้ชัดเจนเลยว่าไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นปรางหรือว่าเป็นใครก็ตามส่วนภาพที่เห็นระหว่างเจษกับปรางเนี่ยเป็นภาพจากการถ่ายละครเท่านั้นเป็นภาพจากการโปรโมทมันไม่ใช่การที่เราไปไหนมาไหนด้วยกันหรือว่าแอบไปเที่ยวกันเองทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันสามารถเข้าใจได้ในจุดของปรางแล้วก็เจษณตอนนี้ซึ่งอยากจะขอโทษปรางนะเพราะว่าตัวเขาเองก็โดนหนักโดนต่อว่าเสียหายเลยจากเรื่องที่มันไม่จริงสถานะตอนนี้ของผมกับปรางเนี่ยเป็นแค่เพื่อนกันเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเกินเลยไปมากกว่านั้นสำหรับกระแส feedback ต่างๆที่เข้ามาเนี่ยผมเข้าใจแล้วก็ น้อมรับ ซึ่งอยากจะออกมาขอโทษด้วยรู้สึกทำให้หลายๆคนผิดหวังแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมเสียใจก็คือเราไม่ได้ทำอะไรผิดเลยแค่เราต่างกันแล้วก็เราหาตรงกลางตรงนั้นมันไม่ได้ในส่วนอนาคตข้างหน้าเนี่ยถ้ามีโอกาสจะร่วมกันอีกหรือเปล่าร่วมงานกันไหมอันนี้เนี่ยก็แล้วแต่วิวแล้วกันอยากให้ความสบายใจของวิวเป็นหลักแล้วก็ทุกอย่างเรื่องราวความสัมพันธ์เนี่ยมันต้องใช้เวลาแล้วก็ทุกอย่างมันก็ต้องปรับตัวคุณผู้ชมคะเพราะเราคบกันมาก็4 ปีแล้วใช่ไหมคะเอาเป็นว่าหนุ่มเจเนี่ยออกมาตอบชัดเจนแล้วนะคะว่าไม่เกี่ยวกับมือที่3แล้วก็มีการเลิกกันจริงๆค่ะอะไรก็ตามนะคะต้องขอส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยค่ะ